ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เช็คก่อนเติม อัปเดตราคาน้ำมันวันนี้ เช็กเลยก่อนออกเดินทาง ราคาน้ำมันวันนี้ อัปเดตราคาน้ำมันวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกห้า บมจ ปตท น้ำมันและการค้าปลีก หรือ โอ อาร์ และบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น บี ซี พี ราคาน้ำมันดังนี้ ราคากลุ่มน้ำมันเบนซิน เบนซิน ออกเทน เก้าสิบห้า ลิตรละ สี่สิบเก้าจุดสองหก บาท แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ลิตรละ สี่สิบเอ็ดจุดแปดห้า บาท แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ลิตรละ สี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด บาท แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ลิตรละ สี่สิบจุดเจ็ดสี่ บาท แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ลิตรละ สามสิบสี่จุดเจ็ดสี่ บาท ราคาน้ำมันกลุ่มน้ำมันดีเซล ไฮพรีเมียมดีเซล บี เจ็ด ลิตรละ สามสิบเก้าจุดสี่หก บาท ดีเซล บี เจ็ด ลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ บาท ดีเซล บี สิบ ลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ บาท ดีเซล บี ยี่สิบ ลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ บาท ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก สยามท็อปปิก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ